แต่ทำไมอะไรที่มันเกี่ยวกับความรัก ชอบทำให้เราหนักอกและหนักใจ สงสัยว่าต้องทำความรู้จักสักหน่อยความรัก คงทำใจลำบากหากไม่ยอมเปิดหัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรัก
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชูรักชูรสกับโนนและก็พี่ภูมินะคะ มีคำถามมาถามค่ะ คุณผู้ชมแล้วก็พี่ภูมิคิดว่าเรื่องของการสร้างความรักกับการรักษาความรักอย่างไหนเนี่ยยากกว่ากัน วันนี้เรามีคำตอบจากน้องๆโรงเรียนชิโนรสวิทยาลัย ในช่วงรักเลือกได้กันค่ะ
การสร้างความรักสำหรับเราถือว่าเป็นเรื่องที่ยากไหม
ยากมากครับ โดยเฉพาะหน้าตาอย่างนี้ด้วย
โอ้ โอ้
แต่ว่าถ้ารักษาเนี่ยก็คงยากยิ่งกว่า เพราะว่าด้วยความที่เป็นแบบนี้ก็เลยไม่ค่อยไว้ใจกัน แล้วก็สุดท้ายก็แยกกัน
ส่วนติวรักเต็มร้อยของเราก็เข้มข้นไม่แพ้กันนะครับหลากหลายประเด็นเลยอย่างแรกเรื่องของประจำเดือนพี่โน้ต
อืม
เคยประจำเดือนขาดกับเขาบ้างหรือเปล่า
โอ้โห ถามลึกก็มีบ้างนะ บางทีเป็นเดือนเลยค่ะ
โอ้โหเป็นเดือนนี่ถือว่าชิวๆนะครับกรณีของเราในวันนี้ฉีกขาดไปทั้งหมด ห้าปีครับผม
ขาดหรือหมดคะพี่ห้าปีเนี่ย
ก็ยังคิดอยู่นะ
<laughs>
โอ้โหสุดยอดมากมีคำตอบนะครับนี่ประเด็นแรกเท่านั้นประเด็นที่สองนะครับสำหรับว่าที่คุณแม่ที่กำลังจะตั้งครรภ์สำคัญไหมที่เราควรจะต้องกินอาหารเสริมเช่นพวกโฟเลต
ค่ะ อืม
แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับถ้าเกิดตั้งครรภ์แล้วเจ้าตัวน้อยทารกของเราเนี่ยจะดูดซึมแคลเซียมออกจากร่างกายของคุณแม่จริงหรือเปล่า
โอ้โห ครบทุกความเชื่อเรื่องน่ารู้เลยนะคะ
อ้าวตอนนี้พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าลุยกันต่อชูรักชูรสครับ
คำแนะนำให้กินโฟเลตหรือ folic acid นะคะ เพราะพบว่างานวิจัยลดการเกิดการแท้ง แล้วก็ลด ระบบประสาทสมองผิดปกติ แนะนำให้รับประทานก่อนประมาณ หนึ่ง เดือน ก่อนจะตั้งครรภ์และ สาม เดือนหลังตั้งครรภ์อย่างน้อย
ช่วงรักเลือกได้
รักเลือกได้สัปดาห์นี้ เราพามาพบกับหนุ่มสาวน่ารักกันที่ โรงเรียนชิโนรสวิทยาลัย โรงเรียนใหญ่พื้นที่กว้างขวาง และมีบรรยากาศส่งเสริมการเรียนได้เป็นอย่างดี เน้นพัฒนานักเรียนให้มีคุณธรรม มีความรู้ และเป็นพลเมืองที่ดีครับผม แม่แล้วเรื่องหัวใจของน้องๆ จะเป็นอย่างไร คึกคักสดใสแค่ไหน ไปรักเลือกได้กันเลยครับ
สวัสดีครับน้องๆครับ วันนี้เราอยู่กับ
ค่ะ
Love Idol ของเราด้วย
ใช่แล้วค่ะในงานต้องขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ Love Tutor คุณหมอพันธ์ศักดิ์ ศุกระฤกษ์ค่ะอยากจะถามน้องๆค่ะให้ช่วยกันคิดนะคะว่าในเรื่องของความรักน้องๆว่าสิ่งไหนจะยากกว่ากันระหว่างการสร้างความรักกับการรักษาความรักค่ะ
นี่พวกแก ฉันเนี่ยมีเรื่องอยากจะถาม
เออ ก็ดีนะ ฉันนี่ก็ไม่เห็นแกนี่สงสัยอะไรมานานแล้วนะ ไหนลองเล่ามาสิ มีเรื่องอะไร
ใช่เล่ามา
คือว่าอย่างนี้ ระหว่างการสร้างความรักกับการรักษาความรักเนี่ย พวกแกว่าแบบไหนมันยากกว่ากัน
ฉันว่ามันยากคนละแบบนะแบบแบบ
มันยากเพราะว่าต้องใช้เวลาใช่ไหม แล้วก็ต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจ อย่างนั้นใช่ปะอืม
เอ้ยแล้วฉันว่าส่วนการที่
เฮ้อส่วนการรักษาความรักนี่นะ มันยากกว่า เพราะว่าความรู้สึกคนเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงกันได้ถูกไหมวันวันหนึ่งอาจจะแบบเผลอใจเป็นอะไรก็ได้ถูกปะเฮ้ยฉันว่าเนี่ยนะมันก็ยากพอๆกันเลยอะ
แล้วแกเนี่ยจะมาถามพวกฉันทำไมเนี่ย เล่นถามเองตอบเองทั้งนั้น
นั่นน่ะสิ
เอา โถเอ้ยก็มันยากคนละแบบไง
จะได้เรื่องได้ความ
ฉันก็ถามมันมันตอบคิดไม่ได้อ่ะ
ถามอะไรเยอะแยะหวีผมง่ายกว่าหวีผม
เออ ฉันแบบ อืม ก็อยากมาถามเพื่อความมั่นใจว่าฉันเข้าใจถูกไหมใช่ไหมล่ะ
หล่อยังเนี่ย
การสร้างความรักสำหรับเราถือว่าเป็นเรื่องที่ยากไหม
ยากมากครับโดยเฉพาะหน้าตาอย่างนี้ด้วย
โอ้สมัยที่เขาว่ากันว่าคารมทรงผมไม่เกี่ยวมันอยู่ที่ซอยเปี่ยวและพละกำลังพระเสร็จ
โอ้โห
ทำไมถึงได้สร้างความรักยากอะครับ
ก็ยอมรับว่าสมัยนี้คนเปิดใจเข้าหากันน้อยมากๆจริงๆ
โอ
แต่ว่าถ้ารักษาเนี่ยก็คงยากยิ่งกว่าเพราะว่าด้วยความที่เป็นแบบนี้ก็เลยไม่ค่อยไว้ใจกันแล้วก็สุดท้ายก็แยกกัน
้ ทำไมเมื่อเราเจอกันง่ายมันก็ทำให้เราเลิกกันง่ายเหมือนกันล่ะพระสิทธิ์
ก็คงเพราะว่ามากหน้าหลายตาก็เลยหลายใจไปด้วยแล้วมั้งครับ
อ๋อสเปคหนุ่มของเฟิร์สเป็นยังไง
หนูไม่ดูสเปคหนูดูที่จิตใจมากกว่า
โอ้โหเรื่องของการรักษาความรักล่ะยากหรือง่าย
คิดว่ายาก
ทำไมอะครับทำไมถึงได้ยาก
เพราะว่าส่วนใหญ่การทะเลาะกันก็เป็นสาเหตุที่ให้เลิกกันได้ ผู้คนสมัยนี้เขาเปลี่ยนใจง่าย
การสร้างความรักการรักษาความรักแบบไหนยากกว่ากัน
การรักษายากกว่า
ขอบคุณมากครับเฟิ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ร์ส การสร้างความรักสมัยนี้สำหรับหนูยากหรือง่ายคะ
ยากค่ะ เพราะว่าการที่เราจะรักใครคนหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายอะพี่
การรักษาความรักล่ะ
หนูว่าง่ายกว่าการสร้างรักนะ
อ๋อเหรอทำไมอะครับ
แค่เราเข้าใจกันก็ได้แล้วอะ
การสร้างความรักหรือการรักษาความรักสิ่งไหนยากกว่าไปถามวัยรุ่นสุดฮิปที่ตลาดนัดมะลิเลียบด่วนเมืองทองกันดีกว่าครับ
สร้างความรักครับ การรักษาความรักครับ
การรักษาความรักค่ะ สิ่งยั่วยุมันเยอะค่ะ เชื่อใจค่ะ มีอะไรก็พูดกันตรงๆ ไม่โกหก มีเหตุผลค่ะ
การรักษาความรักอะค่ะ มันคือการอยู่ด้วยกัน การอยู่กับสังคมของอีกฝ่ายหนึ่งด้วย มันไม่ใช่แค่คนสองคนแล้ว ถ้ามีความรักดีๆ ก็ควรจะรักษามันให้ดีค่ะ เพราะมันเป็นสิ่งที่ยากที่สุดแล้วค่ะ
การรักษาความรักครับ การที่จะรักษาเขาไว้ให้นานๆมันยากกว่าครับ
การรักษาความรักค่ะ ใจกับใจค่ะ ต้องคอยรักษาน้ำใจการพูดไม่ให้กระทบกระเทือนจิตใจกัน
รักษาความรักนะคะ ใจเย็นค่ะ อย่างแรกไม่พูดคำหยาบ อย่าโกหกกันนะคะ
การรักษาความรักค่ะ คนสองคนนะคะอยู่ด้วยกันมันมีสิ่งที่ต่างกันมากมาย เราจะทำให้เราเข้ากันได้ยังไงอะค่ะ มันแบบยาก
เรามาลองโหวตกันดีกว่าโหวตไปกว้างๆนะ
ในเรื่องความรักสิ่งไหนยากกว่ากัน น้องๆลงความเห็นว่าการสร้างความรัก ยี่สิบจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ การรักษาความรัก เจ็ดสิบเก้าจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Love Tutor มีความเห็นยังไงบ้างครับ
จะเห็นว่าคนส่วนใหญ่จะตอบว่าการรักษาความรักนั้นยากกว่าแต่ที่ผมติดใจน้องผู้หญิงครับคนที่ตอบว่าที่จริงแล้วการรักษาความรักนั้นง่ายนิดเดียวและผมชอบมากอีกตรงนี้ครับง่ายนิดเดียวถ้าเข้าใจกัน นะครับเพราะฉะนั้นคนที่รักกันเนี่ยนะครับถ้าเข้าใจกันความรักจะยืนยาวแต่การเข้าใจกันนะครับน้องยากมากเลยครับมันยากตรงไหน ตรงเมื่อเกิดความรักขึ้นแล้วผู้หญิงก็อยากจะให้ผู้ชายดำรงหรือประพฤติตนเองเหมือนที่ตนเองอยากจะให้เป็นใช่ไหมครับน้อง ผู้ชายก็อยากจะให้แฟนเราที่เป็นผู้หญิงมีความรู้สึกนึกคิดเหมือนตนเองที่เป็นผู้ชายใช่ไหมครับ ในความจริงมันเป็นไปไม่ได้เพราะผู้ชายผู้หญิงเนี่ยจะคิดคนละอย่างใช่ไหมครับมันเป็นธรรมชาติสร้างเรามาว่าถ้าเราสามารถจะอยู่ร่วมกันอย่างสนิทสนมกลมเกลียวกันและเป็นน้ำหนึ่งเดียวกันแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถดำรงคงความรักได้ตลอดไปขณะเดียวกันผู้หญิงก็จะเสริมจุดอ่อนผู้ชายผู้ชายก็จะเสริมจุดอ่อนผู้หญิงใช่ไหมครับ แต่เราพยายามอยากจะให้อีกส่วนหนึ่งของเราที่เข้ามาในชีวิตเหมือนเรา มันไม่ได้อะพอมันไม่ได้มันก็เกิดความผิดหวัง และที่สำคัญที่สุดก็คือน้องคนแรกที่บอกว่ารักษาความรักยาก เพราะมันมีสิ่งยั่วยวนกลกิเลสเยอะคำนั้นเราเรียกว่าความระแวง ระแวงแคลงใจซึ่งกันและกัน ก็เลยไม่ไว้ใจกัน คนที่อยู่กันยืนยาวนั้นเนี่ยเขาจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าไว้ใจกัน ถ้าไม่ไว้ใจกันแล้วเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าความระแวงเข้ามาทางประตู ความรักออกไปทางหน้าต่างทันทีครับ คนที่เลิกรากันไปทั้งหลายมีอยู่เรื่องเดียวเท่านั้นเองที่มากที่สุดก็คือฉันไม่ไว้ใจเธออีกต่อไปแล้ว เมื่อเป็นแบบนั้นปั๊บเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่จะเป็นเรื่องที่ยอมไม่ได้คำสรุปการที่คนสองคนจะมาเจอกันได้ในโลกนี้เนาะ นั่นเรียกว่าบุญวาสนาที่สร้างสมมา หลังจากนั้นถ้าเราจะมีชีวิตรักที่ยืนยาว เราต้องเริ่มสร้างบุญวาสนาต่อกัน เริ่มสร้างสิ่งที่ดีๆให้กัน มีความเมตตาอยากจะให้แต่ละคนมีความรักในกันและกันนะครับ มีความชื่นชมยินดีในกันและกัน เข้าใจซึ่งกันและกัน ไว้ใจซึ่งกันและกัน นับถือซึ่งกันและกัน และให้อภัยซึ่งกันและกัน ถ้าแบบนั้นชีวิตรักก็จะยืนยาวแบบง่ายๆด้วย
ก็ส่วนใหญ่เป็นเชื้อรานะคะ เรียกว่าการอักเสบ
ค่ะ
ของแคมเล็กแคมใหญ่ ตอนแรกจะสีขาว ต่อมาจะสีเขียวสีเหลือง แล้วบางทีก็เยอะจนไหลมาแหมะแหมะหยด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 เลย โรคนี้ต้องรักษาให้หาย
ครับ
ไม่หายเดี๋ยวก็กลับเป็นซ้ำนะคะ ถึงแม้รักษาให้หายแล้วยังกลับเป็นซ้ำได้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ช่วงติวรักเต็มร้อย
ติวรักเต็มร้อยคืนนี้เราจะมาเคลียร์ทุกปัญหาสุขภาพทางเพศให้กับสาวๆกันนะคะ ขอต้อนรับสูตินรีแพทย์ประจำรายการของเราแพทย์หญิงชัญวลีศรีสุโขค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอวิว
คุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องโน้ต สวัสดีค่ะน้องภูมิค่ะ
ค่ะ
เอาละครับตอนนี้หนึ่งสายจากทางบ้านอยู่กับเราแล้วนะครับคุณกฤษสวัสดีครับ
แต่งงานมา สิบสอง ปีครับ คือว่าภรรยาผมประจำเดือนไม่มาประมาณ ห้า ปีฮะ มีปัญหาตรงที่ว่าไม่มีไม่สามารถมีลูกได้ฮะภรรยาผมอายุ สามสิบห้า ครับ เคยไปตรวจเขาก็แนะนำมาให้นอนมากๆมาออกกำลังกายมากๆ แล้วก็กินน้ำขิงอยู่มามันก็ไม่ติดจะทำยังไงดี
อาการที่เป็นเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่คือรังไข่ไม่ทำงาน
อืม
มีปัญหาทางฮอร์โมน แต่จะเสียหรือว่ามีปัญหาระดับไหนเนี่ยต้องพบแพทย์นะคะ
ครับ
ส่วนใหญ่ของบ้านเราเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นโรคคือไข่ไม่ตก
อืม ค่ะ
พอไข่ไม่ตก ก็จะมีแต่ฮอร์โมนเพศหญิง ก็คือยังเป็นผู้หญิงอยู่นะคะ
อืม
ลักษณะเป็นผู้หญิง แต่ไม่มีประจำเดือน
ค่ะ
เพราะว่า เมื่อไหร่ที่ไข่ตก ก็จะสร้างฮอร์โมนเพศหญิงอีกตัวหนึ่ง คือปกติจะมีฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ
ครับ
เมื่อไข่ตกปุ๊บ รังไข่ก็จะสร้างฮอร์โมนโปรเจสเตอโรน ไอฮอร์โมนตัวนี้เมื่อไหร่ที่ไม่มีการผสมของตัวอ่อน ไม่มีการฝังตัว ก็จะทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกหลุดออกมาเป็นประจำเดือน
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นฟังแล้วก็คืออาการของเขาแน่นอนละ ก็คือไข่ไม่ตก ทีนี้ไข่ไม่ตกนั้นเกิดจากสาเหตุอะไรนี่ต้องพบแพทย์ ที่เจอบ่อยของบ้านเรานี่ก็คือเป็นโรคของ ไข่รังไข่หนา
ครับ
อืม
ก็คือผนังรังไข่หนานี่ไข่ไม่ตก อีกอันนึงก็คือหมดประจำเดือนเมื่อกี้คุณกิตบอกว่าเออเขาไม่น่าสู่วัยทองเนาะเพราะว่าอายุ
ค่ะ
อายุแค่นี้เอง
แค่
สามสิบห้า เอง
สามสิบห้า เองนะคะ
ค่ะ
เราเจอนะคะคุณกฤษก็คือว่าบางคนเข้าสู่วัยทอง เนื่องจากว่ามีปัญหารังไข่ได้รับสารพิษเข้าไป ก็คือ
อืม
เมื่อไหร่ที่เราจะรู้ว่าวัยทองวัยทองแปลว่าหมดประจำเดือนหมดฮอร์โมนเลย อันนี้ต้องตรวจค่ะ
อืม
ก็คือต้องตรวจฮอร์โมนระดับฮอร์โมนในเลือด ฉะนั้นต้องไปตรวจอีกทีหนึ่งเรื่องของการไม่มีประจำเดือนนะคะ ว่าสาเหตุคืออะไร ต้องไปตรวจว่ามันเสียตรงไหน ถ้าเสียรังไข่ก็คือหมดประจำเดือน
ค่ะ
อันนี้
ถ้าเสียระบบสมองระบบต่อมใต้สมองก็อาจจะมีความเครียด
ครับ
อืม
หรือมีการหลั่งฮอร์โมนผิดปกติขึ้นมา
ค่ะ
สามารถที่จะแก้ไขด้วยการเสริมฮอร์โมนหรือรับประทานฮอร์โมนเพิ่มได้ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นคำถามที่เจอบ่อยมากเลยค่ะนะคะ
ครับ
เพราะว่าคุณภูมิคือคนก็คิดว่าไม่มีประจำเดือนฮอร์โมนต่ำ
ครับ
แต่ไม่ใช่นะคะ
อืม
อืม
ไม่มีประจำเดือนในรายบางคนเนี่ยฮอร์โมนสูง แต่ไม่มีฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนก็คือเอสโตรเจนสูงมาก
ค่ะ
ครับ
บางคนไปเสริมฮอร์โมน ก็มีประจำเดือน แต่ยิ่งทำให้แย่กว่าเดิมเพราะฮอร์โมนมันระดับสูงอยู่แล้วนะคะ
อืม ครับ
ทีนี้ในกรณีถึงของหมดประจำเดือน มีสิทธิ์หมดประจำเดือน
อืม อืม
จริง ถ้าหมดประจำเดือนก็ไม่สามารถมีลูกได้ละค่ะ เพราะไข่ก็คือหยุดทำงาน
อืม
คือไข่ผู้หญิงนี่เริ่มเป็นล้าน
ครับอืม
ค่ะ
ตอนเราเป็นเด็กๆไข่เป็นล้าน ต่อมาก็เป็นแสน
ค่ะ
นะคะ ตอนที่เราเป็นวัยรุ่นเนี่ยก็จะเป็นหมื่นพออายุสี่สิบเหลือพันเดียว
อืม
อืม
พันฟองเท่านั้น
น้อยลงมาก
เหลือพันฟองเท่านั้นเองค่ะคือ
ค่ะ
คราวนี้
ไข่ลดลงอย่างกระทันหันหลังจากอายุยี่สิบห้า
ครับ
ปี
อืม
ฉะนั้นคนเรามีลูกง่ายนะคะ ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีหรือบางทีก็บอกว่า
ครับ
ยี่สิบถึงสามสิบ ปี
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ มาถึงคำถามที่สองนะคะ ส่งตรงมาจากทาง Facebook ที่ฉันขอสอบถามเรื่องการวางแผนการตั้งครรภ์นะคะ กินโฟลิกมาตั้งแต่ต้นปี มาตอนนี้ยังไม่ท้อง เพราะว่ายังยกพลขึ้นบกไม่ตรงวันค่ะ
อื
อือ
มีออกออกรบ
ม
หือ
อะไรอย่างงี้นะคะคุณหมอ กินโฟลิกมากๆ จะมีผลอะไรไหมคะ กะว่าจะกินต่อไปจนท้องเลย อีกข้อคือเมื่อท้องขึ้นมา เคยได้ยินว่าลูกจะดูดแคลเซียมไปจากแม่ทำให้แม่ฟันผุ เท็จจริงยังไงคะ
กินโฟลิกครับผม
ค่ะ
กินมานานแล้ว
ปัจจุบันมาตรฐานของการจะตั้งครรภ์นะคะ
ครับ
คำแนะนำของราชวิทยาลัยระดับหลายประเทศทีเดียวทุกประเทศเลยให้กินโฟเลตหรือ
ค่ะ
folic acid มันต่างกันยังไงโฟเลตก็คือมาจากอาหาร
ครับ
ค่ะ
ส่วน folic acid ก็คือสงเคราะห์นะคะสังเคราะห์ขึ้นมา
ครับ
ทีนี้คำแนะนำให้กินโฟเลตหรือ folic acid นะคะเพราะอะไร เพราะพบว่างานวิจัยลดการเกิดการแท้ง
ค่ะ
อืม
ของเด็กนะคะ แล้วก็ลด ระบบประสาทสมองผิดปกติ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นก็ให้แนะนำให้รับประทานก่อนประมาณหนึ่งเดือนก่อนจะตั้งครรภ์และสามเดือนหลังตั้งครรภ์อย่างน้อย
อืม
ทีนี้กินก็ไม่มีข้อเสียก็เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเป็น
อืม
ค่ะ
วิตามิน บี เก้า
ครับ
นะคะ จริงๆแล้วงานวิจัยพบว่า folic acid หรือโฟเลตเนี่ยมีไม่พอในอาหาร
อืม
โอ้
อาหารที่มีโฟเลตนะคะก็จะเป็นไข่
ค่ะ
นมฟังแล้วไม่น่าจะขาดเนาะแต่ก็ขาดนะคะไข่นมธัญพืชแล้วก็ตับ
อืม
ตับตับวัว
ค่ะ
นะคะ อันนี้ก็จะมีพวกโฟเลตสูงผักใบเขียวแต่ถ้าเราบอกว่าเรากินไปไม่ท้องก็กินไปไม่เป็นไรนะคะแล้วก็การที่จะมีลูกถ้าไป
อืม
อืม
เร็งช่วงไข่ตกตาม
ค่ะ
ครับ
ธรรมชาติอันนี้จะเครียดหน่อยนะคะ
ยิ่งเครียดอย่าไปเล็ง
ใช่ก็ไม่ต้องเล็งก็กินไปนะคะ
ถ้าหากว่าแต่งงานกันแล้วอยากจะมีน้องและอยากให้ลูกแข็งแรงคุณแม่เองนอกจากทานโฟลิกแล้วดูแลตัวเองยังไงบ้างคุณพ่อดูแลยังไงบ้างคะ
โอ้ค่ะ ปัจจุบันเราก็มีลูกกันน้อยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือคุณภาพของเด็กนะคะคุณภาพเด็กจะดีไม่ได้อยู่ที่แพทย์นะคะอยู่ที่ประชาชนทุกคนก็ต้องตัวเองต้องมีสุขภาพแข็งแรงและไปตรวจก่อนท้องค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ
อย่าไปท้องและตรวจตรวจก่อนท้องเพื่อหาดูว่าเรามีข้อห้ามอะไรไหมที่จะมีลูกเราจะต้องเสริมอะไรไหมนะคะเราจะต้องแก้ไขอะไรไหมเพราะบางคนท้องไปแล้วก็อ้าว
ครับ
มีปัญหาเนาะคุณแม่เป็นโรคเลือดหรือคุณแม่ก็เจ็บป่วยนะคะ
ค่ะ อืม
ครับ
สรุปว่าจะมีลูกแข็งแรงอันดับแรกไปพบแพทย์เตรียมตัวก่อนตั้งครรภ์
ค่ะ
ครับ
นะคะถ้ายังไม่พร้อมก็คุมกำเนิดก่อนนะคะ
ดีครับคุณหมอครับอีกหนึ่งคำถามที่ส่งเข้ามาตอนนี้คุณแม่กังวลมากนะครับมีลูกน้อยแล้วเนี่ยลูกน้อยจริงหรือเปล่า
ค่ะ
ดูดซึมแคลเซียมออกจากร่างของคุณแม่
ใช่ค่ะ
อืม
จริงๆแล้วก็คือแคลเซียมเนี่ยมันก็จะมีการ อยู่ในร่างกายมีการหมุนเวียนอยู่ในร่างกายถ้า
ครับ
ค่ะ
ขาดจริงก็ดึงค่ะ
โอ้
ขาดจริงเราก็จะมีกระดูกโปร่งบางฟันอาจจะมีปัญหา
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นปกติเวลาตั้งครรภ์เนี่ยเราก็รับประทานแคลเซียมให้เพียงพออาหารที่ดีที่สุดก็คือนม
คำถามสุดท้ายในวันนี้นะคะเป็นคำถามที่ถามมาทาง Facebook เกี่ยวกับเรื่องของอาการคันตอนแรกช่องคลอดมีอาการคันเลยไปซื้อยามาทา
ค่ะ
หายสักพักกลับมาเป็นใหม่ค่ะ
ค่ะ
คันบริเวณแคมนอกพอเการู้สึกเหมือนมีน้ำลื่นๆออกมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากอาการคันหายสังเกตเหมือนจะมีหนองแต่ว่าไม่แน่ว่าใช่หนองหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ไหลออกมาจากช่องคลอดเป็นสีเหลืองๆเขียวๆมีกลิ่นเล็กน้อยค่ะไม่รู้สึกแสบหรือเจ็บช่องคลอดแต่จะแสบเฉพาะเวลาที่มีเพศสัมพันธ์อาการแบบนี้คืออะไรคะเป็นมาประมาณ
อืม อืม
สองถึงสาม อาทิตย์แล้วค่ะ
อืม
เมื่อไหร่คันเป็นอาการที่บ่งบอกว่าระบบประสาทของเราเนี่ยได้รับการกระตุ้น
อืม ครับ
ค่ะ
จากสารบางอย่างที่ผิดปกติ
โอ้
นะคะถ้าเป็นน้อยๆบางทีเราก็ดูดูนะคะแล้วก็รักษาซื้อยาทากินยาแก้แพ้หายก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นที่อวัยวะเพศนั้น
ครับ
นะคะ
หนักเลยนะฮะ
มันต้องไปดูก็ส่วนใหญ่เป็นเชื้อรานะคะเรียกว่าการอักเสบ
อ๋อ ค่ะ
ของแคมเล็กแคมใหญ่จากเชื้อราแล้วก็ช่อง
ค่ะ
ครับ
คลอดจากเชื้อราเรียกว่า vulvovaginal
อืม
อืม
อื
candidiasis นะคะเป็นเชื้อราชื่อแคนดิดาที่ชอบตรงนี้เลย
ม ค่ะ ค่ะ
อืม
ทีนี้เวลาเป็นเชื้อราตรงนี้เนี่ยนะคะมักจะมีการอักเสบติดเชื้อด้วยเนื่องจากว่าเวลาเป็นเชื้อราเหมือนเราเป็นฮ่องกงฟู้ด
ครับ
เนื้อเปื่อย
ค่ะ
เนื้อเปื่อยเชื้อโรคเข้าต่อก็จะตามด้วยว่าตอนแรกจะสีขาว
โอ้ ค่ะ
ครับ
นะคะเหมือนคราบนมที่ลิ้นเด็ก
ค่ะ
อืม
อืม
ต่อมาจะสีเขียวสีเหลือง
เพราะว่าติดเชื้อแบคทีเรียซ้อนมา
และต่อมา ใช่เชื้อแบคทีเรียซ้อนแล้วบางทีก็เยอะจนไหลมาแมะแมะหยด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 เลย
อือ
อืม
คือเป็นเยอะอันนี้ฟังอาการนี้น่าจะเป็นอย่างที่ว่าก็คือการอักเสบจากเชื้อราโรคนี้ต้องรักษาให้หาย
หือ
ครับ
ไม่หายเดี๋ยวก็กลับเป็นซ้ำ
ค่ะ
อืม
นะคะถึงแม้รักษาให้หายแล้วยังกลับเป็นซ้ำได้เกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ทีนี้ทำไมต้องไปพบแพทย์เพราะหนึ่งอาจจะเป็นมากการเหน็บยาจะไม่หายต้องใช้ยา ปัญหาคือมันจะมีสองประเด็น ประเด็นที่หนึ่งก็คือมีภาวะที่ทำให้เกิดเชื้อรา
อืม
ภาวะที่เกิดเชื้อราที่เจอบ่อยที่สุดคือเบาหวาน
ค่ะ
อ๋อเหรอครับ
นะคะ หรือบางคนรับประทานยาเช่นกดภูมินะคะ บางคนเป็นรับประทานยาฆ่าเชื้อแก้อักเสบเยอะก็ทำให้เกิดเชื้อรา
อืม
พวกนี้ ใช้ยาเหน็บไม่หายค่ะ ต้องใช้ยาช่วยฆ่าเชื้อรา อันที่สองการพบแพทย์อาจจะได้รับคำแนะนำในการดูแลสุขอนามัย บางคนเป็นเชื้อราเพราะใส่ผ้าอนามัยผืนเล็กตลอดเวลา
ครับ
ค่ะ
ปิดไว้นะคะ กลัวคนอื่นได้กลิ่นนะคะ ก็ปิดไว้ตรงนี้ก็จะ
ครับ
อับชื้นนะคะประเด็นที่สาม
อืม
จริงๆแล้วไม่ใช่เชื้อรา
อ๋อ
มาด้วยคัน มาด้วยแสบ
อืม ค่ะ
มาด้วยมีหนองไหล จริงๆแล้วเป็นหนองใน เนื่องจากว่าคัน
อื
เนื่องจากว่า
ม
มันเปียกชื้น ก็รู้สึกกระตุ้นให้คัน และอีกอันนึงที่เราเจอโดยที่คนไข้บอกเราว่าอย่างเงี้ย มีคันมีแสบจริงๆแล้วเป็นเริม
อือหือ
โอ้มันมันเป็นได้หลายอย่างจริงเลย
เป็นได้หลายอย่างจริงๆเลย สรุปว่าฟังแล้วน่าจะเป็นเชื้อรา แต่ให้ปลอดภัย
ไปตรวจซะ
ควรจะไปตรวจภายใน
วันนี้ก็ได้คำตอบแบบสามร้อยหกสิบองศานะครับจากคุณหมอคนเก่งของเราแพทย์หญิงชัญวลีศรีสุโขขอบคุณมากนะครับคุณหมอวิว
ขอบคุณนะค
ขอบคุณ
ครับ
ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆนะคะจากพัชชานนท์ค่ะเครื่องประดับทอมดี้แอนด์แฮร์รี่และก็รองเท้ามาดามฟลามิงโก้ค่ะ
วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับเจอกันใหม่ได้ที่เดิมเวลาเดิมเลยกับรายการชูรักชูรสทุกคืนวันพฤหัสบดีเที่ยงคืนยี่สิบนาทีทางช่องสามและก็ช่องสามสิบสามครับ
คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ
ผู้ชายผู้หญิงสมัยใหม่โอ้ช่างหลากหลายไม่กล้าเดา
ผมจะบอกตัวเองว่าเราจะไม่พยายามเริ่มต้นบางประโยคในใจว่าทำไม เพราะมันจะชวนทะเลาะในใจแล้วมันจะทำให้เราแบบทำไมป่านนี้ยังไม่กลับ ทำไมป่านนี้ยังไม่ตื่น มันไม่ค่อยได้คำตอบที่ดีอ่ะบางครั้งเรา ตั้งคำถามที่มันไม่สร้างสรรค์ต่อชีวิตเอง ก็พยายามจะเตือนตัวเองกัน
มันจะเป็นเรื่องของการความเข้าใจแล้วก็ไม่คาดหวังกันเกินเหตุนะคะ ก็จะไม่ค่อยทะเลาะกัน
รักคืออะไร